สวัสดีครับซาเวีย
ดีครับ
โอ้ไฟเนี้ยไม่ได้ต่อย ONE ลุมพินีอ่ะ
ครับผม
ไปนู่นเลยอุบลเลย
ครับ
ไปไกลยังเลย
ครับผม
เขาจัดให้ไปก็ต้องไปนะ
ใช่ครับ
เจอกับคู่ปรับเก่าอีกแล้ว
ครับผม
ดาบดำ
ครับผม
กี่ครั้งแล้วเนี่ย
อันนี้จะเป็นครั้งที่3แล้วครับ
ผัดแพ้ชนะกันมา
ครับผม
ที่ ONE ลุมพินี
ใช่ครับ
3 ยก
3ยกครับ
ไฟที่5 ยกเป็นไงบ้าง
ครับผม ก็ดีใจครับ ก็ ดังชกมวยก็ผมดีใจอยู่แล้วครับ3ยกหรือ5ยกก็ไม่เกี่ยวครับ
ได้หมด
ใช่ครับ
ได้หมดถ้าสดชื่น
ถูกต้องครับ
น้ำหนักเท่าไหร่ฮะ
126มัน2ครั้งที่แล้วครับ
ก็เวทนี้อยู่แล้วโอ้แต่ที่อุบลเขาชั่งก่อนวันหนึ่งนี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
เหมือนวันลุมพินีเลย
มันวันลุมพินีครับผม
อ๋อก็สบายอยู่แล้วนะ
ใช่ครับ
เตรียมอะไรไปสู้กับดาบดำบ้าง
ก็ครบเครื่องครับ ไม่อยากให้เขาให้ทุกคนพูดซาเวียแต่มวยหมัดอะไรแบบนี้ก็ไฟนี้ก็มีทุกอย่างครับ
มีทุกอย่างอยู่แล้ว
ก็ซ้อมศอกแทงเข่าต่อยมาดีๆ
จะขนอาวุธไปให้ชาวอุบลได้ดูกัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะ มันฟอร์มหลังของเรา3 ฟอร์มหลังจำได้ไหม
ครับผมแพ้คะแนน ก้องชัยชนะดอนเมืองวันลุมพินี
ล่าสุด
แล้วก็ชนะน็อก ที่ช่องเจ็ดสีลำลันสิงห์ครับ แล้วก็ชนะคะแนนโอมาฮาลาบีจากเลบานอนที่วันลุมพินีครับ
อ๋อชนะ 2 แพ้ 1 ก็ถือว่าฟอร์มโอเคอยู่
ครับผม ครับ
นะครับ คิวหลังจากนั้น หลังจากเจอดาบดำรู้หรือยังว่าไปชกที่ไหน
ยังไม่รู้ครับ
อยากกลับมาวันลุมพินีไหม
ใช่อยากกลับครับ
อยากกลับใช่ไหม
ครับผม
ชอบแบบไหนมากกว่า5 ยก 3 ยกเนี่ย
พูดไม่ได้จริงๆครับ
โอ้ไม่ได้เหรอ ได้หมด
ได้พูดจริงๆผมแบบ ชอบรักชกมวยครับ แบบ
ได้หมดได้หมด
ผมชอบ ต่างกันบรรยากาศ5ยกแบบมีเซียนมวยแบบคนไทยอะไรนี่ผมชอบมากเลยชอบมาก
ก็ได้
แต่วันลุมพินีก็อีกบรรยากาศก็ชอบมากเหมือนกันครับชอบ
มันก็คนละแบบ
ได้หมดครับ
อ๋อได้หมดเลยขอให้ได้ชก
ใช่ครับแค่นั้นครับ
มีความสุขกับการชกมวย
ถูกต้องครับ
นะครับขอกำลังใจแฟนมวยหน่อยฮะ17
ครับผมก็ ให้กำลังใจให้ จากFC ชาวไทยทุกคนนะครับ วันที่ 17เจอกันที่
วน
อุบลราชธานีครับ เป็นครั้งแรกที่ผมไปชกที่ภาคอีสานผมดีใจมากครับ
ครั้งแรกนะ
เต็มที่แล้วบู๊แน่นอนครับ
โอ้แน่นอนนะแต่เขาบอกสาวบนนี่สวยนะซาเบีย
ไม่สนครับ
ขาวนะ
ไม่สนไม่สน
ไม่สนเหรอ
ไม่สน
ผมมีแฟนแล้ว
ครับผม
โอ้ ซาเวียเป็นคนรักแฟนนี่เองรักเดียวใจเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับ
จะไม่มองหญิงอื่นเลย
ไม่มองไม่มอง
ถึงจะสวยขนาดไหนก็ตาม
แต่ไม่ผมกลัวเมีย
<laughs> โอเคโอเคโอ้ซาเวียบอกยอมรับว่ากลัวเมียนะครับโอเคจบการสัมภาษณ์